ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เกิดเหตุการณ์ ช่วงนั้นมันใกล้จะถึงวันไหว้ครู แล้วมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นมันเป็นวันเสาร์ พวกเราได้นัดกันไปทำพานดอกไม้ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง ตอนเวลาประมาณ4 โมงเย็น ซึ่งพวกเราก็ทำช่อดอกไม้ไปด้วย เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย กว่าจะทำเสร็จ เวลาตอนนั้นก็2 ทุ่มแล้วล่ะ ในตอนขากลับ เราต้องได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาคนเดียว ซึ่งบ้านเรากับบ้านเพื่อนนั้นก็อยู่ไกลกันประมาณหนึ่ง แต่มันก็จะมีทางลัดอยู่อีกทาง ซึ่งทางลัดดังกล่าว เราเคยได้ยินคุณยายเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อน แถวนั้นมันเป็นพื้นที่ป่าช้า และสองข้างทางมันเป็นป่ารก ไม่มีบ้านคนอยู่เลย